วันนี้กนอ เดินหน้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ด้วยการรีแบรนด์ผ่านเครื่องหมาย Infinity สาม คู่เชื่อมโยง สาม ส่วน ตอกย้ำการเป็น Co-Creation หรือผู้ร่วมสร้างสรรค์การพลิกโฉมอุตสาหกรรมไทย สู่ความยั่งยืน
เราก็ยังใช้เป็นดาวหกแฉกเหมือนเดิม เป็นเหมือนกับเครื่องหมาย Infinity สาม ตัวมาซ้อนกันนะครับ Infinity ตัวแรกก็คือทางด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่ต้องนำประเทศ ตัวที่สองก็คือทางด้าน สังคม การทำอุตสาหกรรมนี้ต้องอยู่คู่กับสังคมอย่างยั่งยืน ตัวที่สามก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม Eco นะครับ ในโลโก้รองตัวใหม่ของเราเนี่ยมันจะมีสีส้มเนี่ยก็จะหมายถึงชุมชนสังคม แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็จะหมายถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ประกบกันเป็นลักษณะคล้ายๆรูปตัว S นะครับ ซึ่งหมายถึง sustainability
การปรับใช้ตราสัญลักษณ์รอง เพื่อสื่อสารความเป็นองค์กรที่ทันสมัย เพื่อที่จะให้ทุกภาคส่วนอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน